สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2567 นะครับ เช้านี้นะครับสัญญาณของ SET ยังคงติดลบนิดหน่อยนะครับ ลบอยู่ 0.34 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,427.57 จุดนะครับ ก็ลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่ก็สีเขียวขึ้นมานะครับ ส่วน MAI ก็บวกอยู่ 2.659 จุดนะครับ อยู่ที่ 323.232 จุดนะครับ ก็ยังคง sideway ในวงแคบ ตอนนี้ก็กลับมาบวกขึ้นนะครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าราคายังคงถือว่า sideway ไปทางด้านข้างนะครับเราจะไปดูนะครับ Top Money In นะครับ 5 ตัวแรกของเช้าวันนี้นะครับ Top Money In นะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูกันนะครับ Top Money In นะครับ ก็คือนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้าหุ้นตัวใดมากที่สุดนะครับ ลงทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นชนวนให้เราได้ติดตามนะครับตัวแรกก็คือ KBank นะครับ KBank เช้านี้นะครับ แม้ว่าราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 150 บาทถ้วนๆนะครับ แต่ว่ามีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 143.49 million นะครับ ไปดู 3 เดือนที่ผ่านมาของ KBank นะครับ บวกไป 2.73%นะครับ เท่ากับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2.73%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.33%นะครับ มี PE 7.51 เท่านะครับ แล้วมี yield อยู่ที่ 4.32%นะครับ มี EPS ที่ 1 15.78 นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียว ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเอง ส่วนมี DPS ก็คือการปันผลที่ 1.50 นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟหรือราคาของ KBank นะครับ เป็นแนวโน้มใดนะครับ เราดูจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นจังหวะของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ จะเห็นว่านะครับ ราคาขึ้นที่สูงสุดแล้วก็ลงมาจะต่ำสุด แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ เป็นไปตามกรอบ linear regression นะครับ เพราะว่าราคาจะอยู่ในกรอบ linear regression นั่นเองจังหวะนี้ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับก็คือ 150 นะครับ ถึง 150.50 นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่เส้นสูงสุดของกรอบ linear regression นั่นก็คืออาจจะอยู่ที่ 175 บาท หรือ 169 บาทนั่นเองนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับเห็นได้จาก volume นะครับ volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ เป็น volume สีเขียวนะครับ อยู่ที่ 1.79 million นะครับ RSI Sideway ออกด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 57 นะครับ MACD ยังคง sideway ยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ OBV ก็ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ KBank นะครับ เราก็บอกไปแล้วว่าแนวรับ 150 แล้วก็แนวต้านก็ 69 บาทนั่นเองนะครับ ถัดไปตัวที่2นะครับตัวที่ 2 ก็คือ Tisco นะครับ Tisco นะครับตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.90 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 20 บาทนะครับถือว่าสวยงามนะครับเนื่องจาก 3 เดือนที่ผ่านมานั้นประกอบการนะครับเป็นบวกนะครับบวกไป 11% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 9% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป7นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ทิสโก้ก็เป็นที่ยอมรับว่ามีการปันผลงดงามนะครับแล้วก็ ทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ PE อยู่ที่ 28.09 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 6.54% มี EPS หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.53 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผล 1 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับกราฟก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับก็คือถ้าเราจะดูนะครับ จังหวะนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้นนะครับขึ้นลงเป็นวัฏจักรของราคานะครับเมื่อต่ำสุดก็ขึ้นมาสูงสุดและสูงสุดก็ลงไปต่ำสุดต่ำสุดก็จะดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุด ตรงกรอบ linear regression สูงสุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นราคาแนวรับตอนนี้อยู่ที่ 20 บาทนะครับส่วนแนวต้านสำคัญนั้นอยู่ที่ 21 บาท 50 สตางค์นะครับคือเส้นสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ โดยตอนนี้ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามี volume เข้านะครับที่ 8.90 million นะครับ แต่ว่านะครับ RSI ขึ้นไปชน overbought อยู่ที่ 73 เรียบร้อยแล้วก็คือเมื่อไหร่ขึ้นมาชน overbought RSI นะครับราคาก็จะค่อยๆ โค้งตัวลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นอยู่นะครับ โดย MACD ยังคงชี้ขึ้น sideway ขึ้นนะครับก็มี MACD Oscilloscope ยืนอยู่เหนือเส้น zero ด้วยนะครับ OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นก็คงต้องเก็งกำไรได้ต่อไปอันนี้ท่านทุนก็ลองพิจารณาแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านตั้ง cut loss ก็คือ ตั้ง 1 ขั้นลงมานะครับตั้ง cut loss เอาไว้เพื่อป้องกันนะครับหลังจากที่ราคาขึ้นไปสูงทำกำไรกับท่านทุนแล้วก็ตั้ง cut loss ราคาย้อนกลับเราก็ cut loss ออกไปก่อนเราก็ได้กำไรเต็มๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับอย่าเชื่อใครนะครับจงใช้วิจารณญาณด้วยตัวท่านเองนะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่ 3 ก็คือตัว True นะครับ True เช้านี้ก็บวกขึ้นไป 0.30 สตางค์นะครับหลังจากที่ ราคาอยู่ที่ 11 บาท.30 นะครับหลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาก็ติดลบโดยตลอดนะครับ แต่ว่านะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขายังบวกอยู่5อยู่ 6% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 6% นะครับ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบไป 1%นะครับ PE ไม่มี yield ไม่เห็น DPS ไม่เจอ แล้วก็มี EPS ติดลบอยู่ 0.10 สตางค์นะครับ ก็รอผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 กับไตรมาสที่ 4 ออกมานะครับสำหรับ True นะครับ ราคาก็กำลังพยายามจะกลับขึ้นไปที่ 12 บาทนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่ต้องจับตาดู เพราะว่า ไปดูกราฟกันนะครับ จังหวะของกราฟนั้นนะครับ ก็บอกว่าราคากำลังจะเด้งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราดูอย่างนี้ก็คือ ถ้าดูจากวัฏจักรของราคาก็คือต่ำสุด ขึ้นมาสูงสุดลงต่ำสุดขึ้นสูงสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็งกำไรจากตรงนี้นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปชนกรอบ relation สูงสุดนะครับ โดยตอนนี้แนวรับนะครับอยู่ที่ 11 บาท 30 สตางค์นะครับ ส่วนแนวต้านถ้าสำคัญหมายว่าแนวต้านขึ้น ถ้าขึ้นไปชนด้านบนได้ก็จะไปที่ 12 บาท 46 สตางค์นั่นเองนะครับ โดยหลักการแล้วราคายังคงทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็น volume ขายสัดส่วนใหญ่เป็น volume สีแดงนะครับ อยู่ที่ 16.82 million นะครับ ส่วน RSI ก็กำลังชี้ขึ้นหลังจากที่ย่อลงมานะครับกำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ ส่วน MACD ยังคงชี้ลงนะครับ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ เข้าใจว่าราคากำลังจะกลับขึ้นไปตามจังหวะของโมเมนตัมของราคานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลงมาต่ำสุดต้องดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ การที่จะ rebound นะครับสามแท่งเทียนที่บอกว่า rebound ก็คือ แท่งเทียนที่สามารถ ดูเหมือนตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับสามแท่งเทียนนี้แท่งเทียนที่สามารถบอกว่าเป็นสัญญาณ rebound ก็คือแท่งเทียนสีแดงนะครับ แล้วก็มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ สุดท้ายถัดมาจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปนะครับ นี่คือสัญญาณการ rebound แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแต่ว่า อาจจะ rebound หรือไม่ rebound ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับพอราคาของ MACD ยังบอกว่าเสียทรงและ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องรออีกระยะหนึ่งนะครับสำหรับสัญญาณของ True ว่าจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาก็ต้องขายนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาต้องขาย ถ้าเกิดย่อมาก็ให้รอช้อนแล้วกันนะครับ เป็นกลยุทธ์ส่วนตัวนะครับ แล้วแต่ท่านทุนจะพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัว InTouch นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไป 79 78 79.227 นะครับสำหรับ InTouch นะครับ ของ True ก็มีเม็ดเงินเข้าไป 100 million นั่นเองนะครับInTouch นี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะซื้อนะครับ ระหว่างเทียบกับ GULF นะครับ เข้าใจว่าแนะนำว่าควรจะซื้อ GULF ดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่เขาควบรวมกันเรียบร้อยเสร็จ ราคาจะถัวเฉลี่ยลงมาก็จะได้ถูกกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ราคาของ InTouch นั้นนะครับบวกขึ้นไป 0.75 บาทนะครับ อยู่ที่ 95.75 สตางค์นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 7%แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 8%นะครับแล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 4%นะครับ โดยนะครับมี PE ที่ 21.0 05 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 3.34%แล้วก็มี EPS ที่ 3.17 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 2 บาทนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับ InTouch นะครับ ก็ดูเหมือนว่า ก็คิดว่า InTouch ยังคงดีและคงงดงาม แต่ว่าถ้าจะบวกกับกราฟแล้วเราไปช้อนซื้อกราฟไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะยังไงเขาจะถัวเฉลี่ยลงมา อาจจะครึ่งต่อครึ่งก็อาจจะเป็นได้นะครับ ยังไงก็ แนะนำว่าควรจะซื้อกราฟนะครับถ้าเกิด 2 ตัวนี้บวกรวมเข้าด้วยกันนะครับมาถึงตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ CCET นะครับหลังจากที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว วันนี้ก็กลับขึ้นไป ก็พยายาม sideway ออกด้านข้างนะครับตัวนี้ยังคงทำกำไรได้ต่อ แต่ว่า ราคานั้นก็ยังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้บวกขึ้นไป 0.15 สตางค์อยู่ที่8บาท45 สตางค์นะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 124% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 59% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ลบไป 3% นะครับส่วน PE อยู่ที่ 41.55 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 1.17% นะครับมี EPS ที่ 0.19 สตางค์นะครับแล้วก็มี DPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับไปดูจังหวะของกราฟนะครับก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าราคาจะค่อยๆย่อเข้ามานะครับหลังจากที่ราคากลับขึ้นไปทำจุดสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็ราคาก็จะย่อกลับลงมานะครับ จริงๆตรงนี้เราก็บอกว่าท่านควรที่จะตั้ง cut loss ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าราคาก็จะย่อลงมาแต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่ตั้ง cut loss นะครับท่านก็แค่กัดฟันทนถือต่อไปเพราะราคาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับ ดูจากแนวโน้มนะครับราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้างนะครับแต่ว่าราคานั้นจะกลับไปที่เดิมหรือเปล่านั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับแต่มีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ โดยมี volume เข้านะครับวันนี้เป็น volume เข้าอยู่ที่ 67.70 million นะครับ RSI sideway ไปทางด้านข้างนะครับ MACD ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างแล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างมี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างแสดงว่าราคายังคง ลุ้นที่จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ก็ถามว่า ยังคงลงทุนได้ต่อไหมสำหรับ CCET ก็ยังคงลุ้นได้ต่อนะครับเพราะว่าเขายังคงทำกำไรให้กับตัวเองเพียงแต่ว่าราคาก็ต้องขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ต้องขายทำกำไรและย่อตัวลงมาพักแค่นั้นเองนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ก็คือหุ้น5ตัวนะครับที่ ลุงได้นำมา เล่าให้ท่านนักลงทุนได้ฟังกันนะครับ ในการที่ทุกคนนั้นนะครับจะ ใช้ วิจารณญาณส่วนตัวในการที่จะ ตัดสินใจเข้าหุ้นแต่ละตัวนั้น ต้องใช้วิจารณญาณใช้สติด้วยตัวของท่านเองนะครับแล้วก็พิจารณาดีๆนะครับเราก็เก็งกำไรจากทิศทางจากราคาจากโมเมนตัมนะครับว่าเป็นจังหวะโมเมนตัมขาขึ้นนะครับทุกท่านก็เก็งกำไรได้เลยนะครับส่วนถ้าเป็นจังหวะขาลงเราก็ต้องรอไปก่อนนะครับเราก็ดู วัฏจักรของราคานะครับว่าถ้าราคามาต่ำก็ต้องพุ่งขึ้นไปสูงเพราะฉะนั้นเมื่อราคามาสูงก็ต้องย่อตัวลงมาต่ำนะครับก็พิจารณาดีๆนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความ ชื่นชอบแล้วก็กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ